สวัสดีครับ ผม นายพงษ์พัฒน์ อิ่มถวิล นักศึกษา EE2R นะครับ จะมานำเสนอ ระบบการผลิต แบบทันเวลาพอดีนะครับผม ระบบการผลิตแบบทันเวลาพอดี Just in Time Production นะครับ การผลิตแบบทันเวลานี้นะครับ เป็นระบบการผลิตที่นำมาใช้เพื่อตอบสนองปรัชญา ในการผลิตที่มุ่งเน้น กำจัดความสูญเสีย หรือกิจกรรมที่ไม่เกิดมูลค่าต่างๆนะครับ ออกจากระบบการทำงาน ซึ่งพัฒนาขึ้นโดยบริษัทโตโยต้านะครับผม จากประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้การบริหารจัดการวัตถุดิบ และชิ้นส่วน เข้าสู่กระบวนการผลิต ในปริมาณและเวลาที่ต้องการ ตลอดจน ผลิตเป็นสินค้าได้พอดีกับความต้องการ ทั้งปริมาณและเวลานะครับผม ทั้งนี้ เพื่อลดความสูญเสียและต้นทุน ที่มาจาก การคงคลัง และลดงานระหว่างกระบวนการอันเป็นข้อเสีย ของการผลิตแบบคราวละมากๆ การผลิตแบบทันเวลานี้ ถึงแม้จะช่วยลดความสูญเสียอย่างที่เคยมีในการผลิตแบบคราวละมากๆได้ แต่ การผลิตแบบทันเวลานี้ ก็จะมีปัญหาตรงที่คอยปรับ ตั้งกระบวนการ และการวางแผน รวมถึงการบริหารความร่วมมือ กับผู้ผลิต จากภายนอกนะครับผม ระบบทันเวลาพอดีนี้นะครับ จะอธิบายให้ผู้อ่านมองเห็นภาพ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถศึกษาต่อในระดับ ที่ลึกลงไปในอนาคตได้ โดยในหลายประเทศ นำระบบ ทันเวลาพอดีนี้มาใช้นะครับ เพราะ ได้รับการพิสูจน์ว่ามีประสิทธิภาพ เสริมสร้าง ความได้เปรียบในการแข่งขันธุรกิจนะครับผม และ ช่วยสร้างความมั่นคงแก่ประเทศ นะครับ ฉะนั้น ระบบการผลิตแบบทันเวลานี้นะครับ จึงเป็นหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ของการผลิตแบบลีน โดยมีแนวทางเพื่อให้ได้ระบบการผลิตแบบลีนนะครับผม การสมดุลของสายการผลิตนะครับ การจัดทำสายในการผลิต ให้สมดุล เป็นการทำสายการผลิตให้สมดุลเพื่อจับกลุ่มงานเข้าด้วยกันและคำนึงถึงเวลาที่ต้องใช้ณจุดนั้น จะเป็นการลดเวลาที่สูญเปล่านะครับ ในสายการผลิตลงได้ และเป็นการใช้ประโยชน์จากแรงงานและเครื่องมือให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับผม การทำสายการผลิตให้สมดุล จะมีอุปสรรค ในกรณีที่เราไม่สามารถจะรวมกิจกรรมมาผลิตในขั้นตอนต่างๆ ไว้ด้วยกัน เพราะว่า ในการผลิตแต่ละขั้นตอนนั้นจะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่แตกต่างกันไป ตลอดจน เวลาการผลิตในแต่ละขั้นตอน ก็ใช้เวลาต่างกัน อีกทั้ง เทคโนโลยี ที่ใช้ก็ต่างกัน โดยให้แต่ละสถานี งานมีภาระ งานเท่ากัน และสามารถรองรับผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายได้นะครับผม